ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องๆ ตอนบ่ายๆแลงๆพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเลาะฝั่งเขื่อนนะครับ ฝั่งเขื่อน ที่เขาเอิ้นว่าหาดโนนทันพี่น้อง จริงๆมันบ่ได้เป็นหาดดอกนะครับ บ่ได้เป็นหาด ก็เป็นเนินเป็นหยังในเนินหินแห่นะครับ บ่ได้เป็นหาดดอก เนินหินแห่มันทรายบ่หลายดอก ส่วนมากสิเป็นหินแห่ หาดโนนทัน โนนทันก็หมายถึงว่านี่ล่ะ เดี๋ยวเห็นอยู่ เห็นว่าต้นทันพี่น้อง ต้นทันเกิดอยู่นำโนนเห็นบ่ ก็เลยเอิ้นหาดโนนทันครับ จริงๆมันบ่ได้เป็นหาดนะครับ มันเป็นโนนเป็นเนิน ก็มีทรายมีหินนี่ละหินแห่เนี่ยบ่ลมนะครับ เล่นน้ำได้สบายครับเล่นน้ำได้สบายน้ำบกลงไปก็หญ้าก็เกิดนะครับถ้าบกโดนน้ำบกลงไปก็หญ้าเกิด ข้าวเดียวกะมันก็บ่เกิดนะครับมันเป็นหาดเป็นหยังแดงๆยังเห็นอยู่ พวกแพพวกหยังก็จะมาจอดแถวนี้แหละพี่น้องเบิ่งเอา จอดเลย คนเซาคนชี มักกินเหล้ากินเบียร์ก็มานะครับถอยดากรถลงในน้ำเนี่ยกินขาจุ่มน้ำเอาโต๊ะไปนั่งก็ได้นะครับ มักบรรยากาศคลื่นกำลังมานะครับยามแลงสิ คลื่นกำลังหัวงอก นะครับกำลังหัวงอกไปเลย ทั้งงัวทั้งคนน่ะย่างเลาะ ริมน้ำริมเขื่อนอยู่นี่ จักงัวจักคนนะครับเอา คนแพอยู่กลางน้ำก็วึดข้างหน้าเฮาเลยในไกลพุ่นคือบางแสนสองพี่น้อง บางแสนสองเป็นหม้องกินข้าวกินเหล้ากินน้ำ เล่นน้ำ นะครับ ส่วนมากเขามาเล่นน้ำกัน หาดโนนทันสิดีหม้องหนึ่งนะครับบ่ได้เสียค่า ก็บ่ได้เสียจักหม้องดอกนะครับ มันสามารถที่สินั่งได้โดน นะครับนั่งเบิดมื้อเบิดคืนก็ได้บ่ขี้คร้าน นะพุ่นน่ะลงไปเล่นน้ำสบาย นะหม้องจอดรถก็กว้างขวาง นะครับหม้อง
ธงชาติอยู่
จักแล้ว
แต่ว่าธงเขมรเด้อพ่อรายการ
บ่กล้ามาปักดอกแถวนี้ล่ะแพงก็ใหม่ตัวเนาะคงเหม็นมาปักแถวนี้
เอาคนน่ะบ่ไฟมาตั้งแต่เห็นเอาคน เป็นคำพูดว่าคุณ
นะครับนี่ก็สิประมาณนี้นะครับนี่คือหาดโนนทันนะครับเดี๋ยวจะพาเลาะไปทางบางแสนสอง บางแสนสองนะครับ เลาะเบิ่ง เป็นจั่งใดนะครับ วันเสาร์วันอาทิตย์คนหลายพี่น้องไอ้บ่ว่าบ่หลายคน ใครก็มาเนาะอยากมานั่งมากินมาเล่นน้ำ พักผ่อนหย่อนใจ มาเบิ่งความวุ่นวายบางเที่ยนะครับแทนที่พักผ่อนหย่อนใจก็คนหลายมันก็วุ่นวายคือกัน แล่นเลาะไปนี่ล่ะนะครับ พอแล่นได้อยู่ น้ำท่วมก็แล่นได้นะครับแถวนี้ ดินมันบ่ล่มนะครับมันเป็นหินแห่นะครับหินแห่ หินแห่ที่ถูกน้ำแล้วสิแน่นนะครับสามารถขี่รถแล่นได้ในน้ำ
ตรงเลงตรงเลง
เสียงไม้แขวนผ้าด้านหลัง เข้าโค้งแห้งมันไหลเหาะไป ด้านหลังมันก็เลยฟาดดังป้องแหลงป้องแหลงอยู่ ฝนตกหญ้ากำลังเกิดพี่น้อง จักหน่อยก็น้ำขึ้นท่วมหมดแล้วนี่หญ้าหมู่นี่ นี่เฮ็ดนาแล้วนี่เริ่มเฮ็ดนาแล้วขัวมือเฮานี่ <laughs> เอาแนวล้อมเฮ็ดนาแล้ว โอ้ยเนาะ จอดรถกว้างขวางแต่ว่าคือบ่มีแขกเนาะนี่เนาะ ถนนคอนกรีตบ่เด้พี่น้อง ธรรมดาเด้ เนี่ยเขาเขตบางแสนสองแล้วพี่น้อง เป็นลักษณะจั่งซี้นะครับ จอดรถมีแพเล่นน้ำอาบน้ำ อันนั้นแพนี่นะครับ สไลเดอร์สองรางคู่ มี เอานะครับ เป็นลักษณะนี้ ครับมื้อนี้
นั่งเหงาเลยล่ะมื้อเจ้า
ว่างเปล่านะครับมื้อนี้ว่างเปล่าเลย นะครับเป็นรถบ่หลายคนบ่หลายมันก็หลายล้านเนาะจักสิไปนั่งไสแหน่เนาะ มีเป็นบักเกือบสิ100ล้านพี่น้อง
ไม่หลายกว่า
<laughs> มันก็คือว่านั่นน่ะเนาะมันหลาย
สีทองหลาย
จักไผสิไปนั่งไสไว้นั่ง หม้องละคนสองคนมันก็เต็มแล้วเนี่ยเพราะมันก็เบิดแล้วเนี่ย เอาเดี๋ยวสิแล่นเลาะไปเบิดๆก่อนนะไปโง่ขึ้นมาใหม่
บ่ได้
ไปขึ้นพุ่น
<laughs> ลุกขึ้นสี่เขาล่ะ หาพ่อ
เนาะนั่นดอกไป
ข้อยบ่ได้เข้า
ขึ้นดอกบ่มีเงินกินดอก
ดื่มน้ำบ้าง
แต่อยู่ในรถนี่ก็กินบ่เบิดอยู่ หลายกว่า อยู่ร้านหาลางเที่ย
อืม ทางนี้โอเคนี่แค่ทางนี้นะปานบ้านเขาโลด
แพใหญ่ลงทุนเป็นหลังละเป็น
มันคุณแม่ให้เป็นคลื่นมันนั้น
ล้านเป็นหยังบัดนี้แพเขา
นั่งกลางด้วย
เดี๋ยว ประมาณนี้ล่ะพี่น้องเบิ่งเอา นะครับ
เอ้ากาฬสินธุ์กลุ่มเขากาฬสินธุ์มาอยู่เขื่อนบ่
เอ้า
กาฬสินธุ์มาอยู่เขื่อนอุบลรัตน์
แต่ไก่ย่างเขาสวนกวางยังอยู่ทั่วทีปทั่วแดนเนาะ ไก่ย่างวิเชียรบุรีเพิ่นว่า
ขับรถจั่งใดล่ะ
ปู๊นแล่นอ้อมวนขึ้นไปเลย เออ เอาไปบ่ได้ติคือกลับขึ้นมา
ขึ้นนี่ได้แน่เขาขึ้นนี่
เด้
เออ แสดงว่าเขาขึ้นแน่อันนั้นไป
ขึ้นได้นะสวนพุ่นขึ้นได้อยู่
อืม
เออ
โอ้ทาง จืนจุ้มจืน
แล่นวนขึ้นได้
โอ้
โอ้
เล็กเล็กหน่อย
สร้าง
อืมจั่งใดก็เป็นตาฮักดี
อืม แล่นวนขึ้นได้เห็นบ่ โอ้ ลงทุนมหาศาลเนาะ
ทางโอเคแล้วไปกด
ก็ ประมาณนี้ล่ะพี่น้องพาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่ง นะครับไผอยากมาก็มาลองเบิ่ง นะครับ เนี่ย โอ้ เขาเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานแพทองทวี แพทองทวี เอ้า มาลองเบิ่งนะครับมาเปลี่ยนบรรยากาศลองเบิ่งดู หม้องนี้โรงจอดรถนี่บ่หญ้าจนเกิดแสดงว่ารถบ่จอดจักเที่ยเดะ แถวนี้
เขาลงมาทางล่างเด้
อืม
อาจสิจอดแต่ยามเทศกาลน่ะมันอังลงไปบ่ได้
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ นะครับ สวัสดีครับ